เก่ากว่ารถคันนี้ก็พี่นี่แหละ โอ้โห รถเก๋งนี่สภาพสวยๆแบบนี้นะ กับ Volvo 940 GL นะครับ 2,400 cc 4 สูบ สีไม่มีสะดุดเลยนะ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับ ใครไม่ดูนี่ถือว่าพลาดอย่างแน่นอน สีเขียวนะครับ สีนี่สวยวิ่งแบบนี้เลย ล้อขอบ 15 ยางปี 2023 โครงสร้างคันนี้ เคาะให้ดูนะครับ คันนี้ผมรับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อมา ด้านท้ายนี่โอ้โหของเดิมของแท้ คันนี้ไปคัดสรรมาให้เรียบร้อยนะครับ รถถือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษามาเป็นอย่างดี หลุมยางอะไหล่นะครับ ภายในนี่จะได้เบาะหนังนะครับ สีส้ม หนังแท้เดิมจากโรงงาน เลขไมล์คันนี้นะครับ ได้มาที่ 350,000 กิโล rare item นะครับ เกียร์ธรรมดา คอนโซลด้านหน้า อุปกรณ์ทุกอย่างนี่ไม่มีแตกหัก กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ 4 บานนะครับ เกียร์นี่เข้า smooth เลยนะ ช่วงล่างขับดีนะ ป้ายภาษีนะครับพฤศจิกา ปี 68 นี่โอ้โห ด้านหน้าใครได้ไปถือว่าโคตรคุ้มเลยนะ ดูดิ สภาพแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้ว แก้มนะครับน็อตมีขยับเก็บสีเก็บริ้วรอยมาเท่านั้น แผ่นเพจด้านหน้าตัวเลขนะครับ อยู่ครบ Volvo 940 คันนี้นะครับ เป็นราคาแบ่งปันนะ 75,000 บาทได้ไปนะครับ ราคานี้พร้อมโอนต่างจังหวัดผมมีบริการส่งเดียวสมาร์ทคาร์รังสิตปทุมธานี